ภาพแป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง หมอกฟุ้งหมอกฟ้านมากเลยนะคะ สวยมากขณะนี้เอ่อแปดเจ็ดโมงกว่ากับแปดโมงเช้ามาถึงนี่ตีสี่ สวยมาก สวยมากๆ อยากให้เห็นความสวยงาม บนภูทับเบิกคุ้มค่าที่ได้ขึ้นมาจริงๆนะคะ คือเราไม่พักค่ะ เรามาถ่ายรูปแล้วก็มาเก็บภาพถ่ายวิดีโอเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วนะคะ ถ่ายเก็บไปให้ดูกันทุกคนเลยนะ สวยมากค่ะ สวยมาก นะ เจ๊น้องอ้อเสี่ยวเชียร์ด้วยแหละ โอ้โห โอ้โห ไล่กะหล่ำปี ตั้งตั้งตั้งไว้ว่าจะต้องใส่ชุดนั้นชุดนี้ถ่ายก็เลยแบบ สุดยอดเลย